เอาอกเอาใจกันเข้าไป ฉันไม่ได้สวยไม่ได้รวยเหมือนปีใหม่นี่ ถึงไม่มีคนมาคอยเอาใจฉันแบบเนี้ย ยีลูกคุณหนูเว้ย รวยมากไม่นอนอยู่บ้านอะกระเดะมาทำงานทำไม ที่ทุกคนพร้อมใจกันเลือกปีใหม่เป็นหัวหน้า ใช้ความรู้สึกส่วนตัวตัดสินกันหรือเปล่าคะ
แกกล้าพูดนะว่าแกเหมาะสม
ที่เธอพูดแบบเนี้ย เธอจะบอกว่าเธอมีคุณสมบัติมากพอกว่าปีใหม่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ทุกคนไม่เคยให้โอกาสนุกได้พิสูจน์ ขนาดวันนี้ทุกคนยังไม่ให้นุกแสดงความคิดเห็นอะไรเลย
หมวย นี่นุกปีใหม่พนักงานใหม่ที่เข้ามาในบริษัทเรานะ เขาจะมาอยู่ฝ่ายจัดซื้อ พี่ฝากหมวยให้สอนงานเขาด้วยนะ
ได้ค่ะบอส
งั้นเดี๋ยวปีใหม่นั่งนี่นะ ส่วนนุกนั่งตรงนู้นเนาะ
เราเคยเห็นโปรไฟล์ปีใหม่มาก่อน จบเกียรตินิยมมอดังเลยนี่
บ้า ไม่หรอก ยังไงก็ต้องให้หมวยสอนงานให้อยู่ดีอะรบกวนด้วยนะ
ได้สิ เราจะสอนให้เต็มที่เลย ขอโทษนะปีใหม่ พอดีเราเห็นนามสกุลเธอเหมือนนามสกุลเจ้าสัวเลยอะ
อ๋อ ใช่ เจ้าสัวเป็นลุงของเราเองแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอลุงเท่าไหร่อ่ะ
โห อย่างนี้เธอก็รวยมากอะสิ ถึงว่าแต่งตัวดูดีใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอก มาเริ่มตรงไหนก่อนดี เราอยากทำงานละ
แหมไฟแรงจริงเลย นี่แล้วเดี๋ยวเธอกดเข้าไปตรงนี้ นุก เดี๋ยวมีอะไรสงสัยอะถามเราได้เลยนะ นี่นะ ปีใหม่นุกบ้านอยู่ทางไหนอะไปขึ้นรถด้วยกันปะ
อ๋อ เราเอารถมาจอดอยู่หน้าบริษัท
อย่าบอกแล้วว่ารถเบนซ์ที่เราเห็นเมื่อเช้า
ใช่ใช่รถเราเองแหละ
โหปีใหม่รวยขนาดนี้จะมาทำงานกินเงินเดือนทำไมอะเป็นเรานะนอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า
ทำไมล่ะ ถึงเราจะรวยยังไงอ่ะก็ต้องทำงานหาเงินอยู่ดี จะให้แบมือขอเงินพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาได้ไง แล้วหมวยล่ะกลับบ้านทางไหน ถ้าทางเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราไปส่ง เราออกไปทางตลาดอ่ะ
จริงเหรอเราก็กลับทางนั้นเหมือนกันน่ะให้เราไปด้วยนะเราอยากนั่งรถเบนซ์มานานแล้ว
อืม ได้สิ นุกล่ะ กลับบ้านด้วยกันไหม
ไม่อะบ้านเราอยู่คนละทาง
ปีใหม่ นุกนี่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยเนาะ เราไม่ค่อยกล้าคุยด้วยเลยอะ
หนูก็คงขี้อายแหละไม่มีอะไรหรอก
ดีนะที่ปีใหม่ไม่เป็นแบบนั้นด้วยอีกคนนะไม่งั้นเราลำบากใจแย่เลย
เอาน่ะเดี๋ยวก็ชินไปกลับบ้านกัน
นุกเธอส่งสินค้าไปโรงงานเธอไม่เช็คก่อนเหรอว่าสเปคสินค้ามันผิดอะ
ก็เซลล์ส่งมาแบบนี้ ฉันก็เปิดใบสั่งไป เธอจะให้ฉันเช็คใบสั่งทุกครั้งอะเหรอ ฉันว่างมากมั้ง
ก็มันหน้าที่เธอที่ต้องตรวจให้ดีอะหลายครั้งแล้วนะที่ทำงานช่วยแบบเนี้ย
แล้วยังไง ถ้าเธอไม่อยากให้มันผิด เธอก็เอาไปทำเองสิ
บริษัทจ้างเธอมาให้ทำงานไม่ใช่มาเพิ่มงานแบบนี้
เสียงดังอะไรกัน ทำไมเอะอะโวยวายขนาดนี้ เดือนหน้าจะมีการประเมินงานนะ ส่วนปีใหม่พี่ไม่ห่วงอะไร อยากให้รักษามาตรฐานในการทำงานแบบนี้เอาไว้
ขอบคุณค่ะบอส เป็นเพราะหมวยช่วยสอนงานปีใหม่ ปีใหม่ก็เลยเรียนรู้งานได้ไว
ส่วนนุก พี่ได้รับรายงานจากที่เธอทำผิดพลาดในเดือนนี้หลายครั้งแล้วนะ ระวังนะจะไม่ผ่านโปร
ค่ะหัวหน้า นุกจะระวังไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้อีกค่ะ
อ้าวออกมาแล้วเหรอนึกว่าจะประชุมกันนานเราสั่งข้าวมาเผื่อปีใหม่แล้วอะ
ขอบใจมากนะหมวย งั้นเดี๋ยวเราลงไปกินข้างล่างด้วยกันเลยนะ
เอาอกเอาใจกันเข้าไป ฉันไม่ได้สวยไม่ได้รวยเหมือนปีใหม่นี่ ถึงไม่มีคนมาคอยเอาใจฉันแบบเนี้ย ยีลูกคุณหนูเว้ย รวยมากไม่นอนอยู่บ้านอะกระเดะมาทำงานทำไม
ปีใหม่หัวหน้าบอกว่ามีข่าวดีจะบอกอะจะใช่เรื่องโบนัสหรือเปล่านะลุ้นจังเลยอะ
ทุกคน เดี๋ยวเข้าห้องประชุมได้เลยนะ พี่เตรียมเอกสารแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ตามเข้าไป วันนี้พี่มีข่าวดีจะมาแจ้งทุกคนนะ เนื่องจากพี่ได้รับมอบหมายให้ไปดูแลสำนักงานใหญ่ พี่เลยจำเป็นต้องคัดเลือกหัวหน้าคนใหม่ขึ้นมาทำงานแทนพี่จ้ะ พี่พิจารณาผลงานของทุกคนแล้ว พี่เห็นว่าผลงานที่เหมาะสมที่สุด คงเป็นปีใหม่
แต่ปีใหม่ว่าหมวยน่าจะเหมาะสมกว่านะคะ เพราะว่าหมวยมาทำงานก่อนปีใหม่อีก
ถึงปีใหม่จะมาทีหลัง แต่ความสามารถและ skill ของปีใหม่ พี่ว่าเหมาะสมกว่า แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหมวยนะ เพราะว่าเขาต้องย้ายไปสำนักงานใหญ่กับพี่ แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งอีก
ดีใจด้วยนะ
หนูเห็นด้วยค่ะปีใหม่พูดภาษาอังกฤษได้และมีความรับผิดชอบสูงแถมยังไม่เคยทำงานผิดพลาดด้วย งั้นที่นี่ก็ให้ปีใหม่ดูแลคนเดียวเลยเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ต้องรับพนักงานใหม่อยู่แล้วหลังจากที่พี่เทรนปีใหม่เรียบร้อย ส่วนหมวยก็ช่วยงานที่นี่ไปก่อนนะแล้วค่อยไปเริ่มงานที่สำนักงานใหญ่เดือนหน้านะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะบอส
ไม่ทราบว่าพี่เบลเอาเกณฑ์อะไรมาวัดเหรอคะว่าปีใหม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แน่ใจเหรอคะว่าวัดกันที่ความสามารถจริงๆ
ทำไม แกจะบอกว่าปีใหม่ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้เหรอ
ที่ทุกคนพร้อมใจกันเลือกปีใหม่เป็นหัวหน้าใช้ความรู้สึกส่วนตัวตัดสินกันหรือเปล่าคะนุกมองว่านุกก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าได้เหมือนกันทำไมทุกคนไม่ลองพิจารณานุกดูล่ะคะ
แกกล้าพูดนะว่าแกเหมาะสม ทุกวันนี้ฉันเห็นแกนั่งทำงานไปวันๆ ทำงานก็ผิดพลาด ไม่เห็นจะมีความสามารถอะไรสู้ปีใหม่ได้เลย
ไม่มีหรือทุกคนไม่เคยมองกันแน่เวลานุกทำงานได้ดีไม่เคยเห็นมีใครมาชมนุกส่วนเวลาที่ทำงานผิดพลาดนะทุกคนก็จ้องแต่จะซ้ำเติม
ถ้าเธอมั่นใจว่าสิ่งที่เธอทำมันดีแล้วทำไมเธอไม่ทำให้มันเสมอต้นเสมอปลายล่ะ
ก็ทุกคนมองแต่ปีใหม่ว่าดีทั้งฐานะหน้าตาการศึกษาแล้วนุกจะเอาอะไรไปสู้อะทำงานไปก็เหนื่อยนุกไม่ทำดีกว่า
ที่เธอพูดแบบเนี้ยเธอจะบอกว่าเธอมีคุณสมบัติมากพอกว่าปีใหม่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะแต่ทุกคนไม่เคยให้โอกาสนุกได้พิสูจน์ขนาดวันนี้ทุกคนยังไม่ให้นุกแสดงความคิดเห็นอะไรเลย
จากผลงานที่ผ่านมาพี่ว่ามันก็พิสูจน์ได้อยู่แล้วนะ
มันยุติธรรมสำหรับนุกจริงเหรอคะนุกเข้ามาทำงานพร้อมปีใหม่ตอนทดลองงานนุกก็เรียนรู้งานคนเดียวตอนทำงานนุกก็ไม่มีที่ปรึกษาอะไรเลยและงานผิดพลาดขึ้นมามันกลายเป็นความผิดนุกเหรอคะ แล้วพอเกิดความผิดพลาดขึ้นมามันเป็นเพราะนุกที่ไม่ตั้งใจเหรอคะ
เอาล่ะเอาล่ะถ้าเธอมั่นใจขนาดนั้นได้พี่จะให้โอกาสเธอปีใหม่พี่ขอให้ตำแหน่งนี้กับนุกแล้วกันนะเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่นุกพูดมามันเป็นความจริง
บอสคะ แต่ว่า
พี่ตัดสินใจแล้วหมวย นุกพี่อาจจะมองข้ามเธอก็จริงแต่หลังจากเนี้ยหนึ่งเดือนพี่จะให้เธอทดลองงานว่าเธอเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าที่นี่หรือเปล่า
มาพอดีเลย นี่หน้าที่เธอ ต่อรองกับซัพพลายเออร์เจ้านี้ด้วยนะ ขอราคาที่ถูกที่สุดมาให้ได้
อืมซับเจ้านี้อยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอแล้วฉันจะดิวยังไงอ่ะฉันพูดญี่ปุ่นไม่เป็นนะ
ก็ใช้ภาษาอังกฤษสิ อย่าบอกนะว่าเรื่องแค่นี้คิดไม่ได้
อืม
นุก นี่คือรายชื่อที่เซลล์ส่งมาให้พี่เอาไปแยกใบสั่งนะว่าส่งไปที่ไหนบ้างแล้วก็พี่ขอก่อนบ่ายสองนะ
นี่หนูต้องดูแลทั้งฝั่งลูกค้าแล้วก็ฝั่งซับด้วยเหรอคะ
ก็มันคือหน้าที่ของหัวหน้าเธอมาทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้หรอกนะ อืมหรือว่ามันยากเกินไปหรือให้ปีใหม่ช่วยดีกว่าไหม
เออ นุกทำได้ค่ะแค่ยังไม่เคลียร์ว่างานที่ต้องทำมีอะไรบ้าง
ดีแล้วจ้ะอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะ
นุกมีอะไรให้เราช่วยอ่ะบอกเราได้เลยนะนุกเป็นหัวหน้าเราแล้วนี่
นี่มันงานของฉัน เธอไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ทำงานของตัวเองไปเถอะ
นุกทำไมวัสดุจากซับที่นุกดิวมามันถึงได้แย่ขนาดนี้ ถ้าเกิดเราเอามาผลิตลายใหม่ รับรองเละทั้งล็อตแน่
ก็บอสบอกให้เลือกเจ้าที่ถูกที่สุดเนี่ยคะ นุกก็เลยเลือกเจ้านี้มา
ทำไมนุกไม่เช็คให้ดีก่อน ของถูกแล้วคุณภาพมันดีด้วยไหม ทำไมทำงานช่วยๆแบบนี้ สามอาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่ปัญหาตลอดเลยนะ
แล้วนุกจะไปรู้ได้ยังไงคะว่ามันห่วย ตอนที่เขาเอามาเสนอเขาก็จะของดีมาทั้งนั้นแหละ
แล้วปีใหม่รู้ไหมว่าต้องไปดูที่ไหน
ก็ต้องเข้าไปดูการผลิตที่โรงงานของเขาค่ะ
เรื่องแค่เนี้ยทำงานมาตั้งนานทำไมไม่รู้
ก็ไม่มีใครบอกนุกนี่คะ
แล้วทำไมปีใหม่รู้ล่ะ เธอทำงานตำแหน่งนี้พื้นฐานง่ายๆแค่เนี้ยทำไมเธอไม่รู้ล่ะ เป็นถึงหัวหน้าถ้าทำงานแบบเนี้ยรับรองบริษัทเจ๊งแน่ แล้วเธอสองคนเอาเอกสารนี้ไปทำ แล้วส่งพี่ก่อนเที่ยงที่ห้องประชุม
ได้ค่ะบอส
นุกบอสบอกว่าให้เข้าประชุมได้แล้วนะ
ทำได้ไหมงานที่พี่ให้ไปนะ ปีใหม่เขาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ทำเสร็จแล้ว
นุกไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ รายละเอียดมันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี
และที่นี้เข้าใจหรือยังทำไมพี่ถึงให้ปีใหม่รับตำแหน่งนี้ ไม่ใช่เพราะปีใหม่เป็นลูกรักพี่ แต่เป็นเพราะความสามารถและความพยายามของเขาต่างหาก ที่ผ่านมาพี่เห็นมาโดยตลอดว่าแต่ละคนทำงานยังไง นุกเอาแต่โทษตัวเองว่าต้นทุนไม่เท่าเพื่อน แต่ก็ไม่เคยพยายาม และอย่างนี้จะให้พี่เห็นความสามารถของนุกจากที่ไหนล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคงเป็นอย่างที่บอสพูดจริงๆ ที่ผ่านมานุกเอาแต่โทษคนอื่น ไม่เคยมองตัวเองว่าที่ทำไปอะมันดีพอหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นพี่จะคืนตำแหน่งให้ปีใหม่ หวังว่านุกคงจะไม่มีข้อโต้แย้งอะไรกับปีใหม่อีกนะ
นุกเข้าใจแล้วค่ะ ปีใหม่เหมาะสมกว่าจริง
แต่พี่ก็จะให้โอกาสนุกเหมือนกัน ถ้านุกมีความพยายามมากพอ พี่ก็จะพิจารณานุกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ๆ ขอบคุณมากค่ะบอส
ส่วนปีใหม่พี่จะแต่งตั้งให้เธอเป็นหัวหน้าคนต่อไป แล้วก็รักษามาตรฐานแบบนี้ไปตลอดนะ
ขอบคุณมากค่ะบอส ปีใหม่จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
งั้นเราคงต้องรบกวนปีใหม่สอนงานให้เราบ้างนะ
ด้วยความเต็มใจเลย